ครับนวัตกรรม สาม พี ปุ๋ยคอกอัดเม็ดผสมจุลินทรีย์นะครับมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราเติมอาหารลงไปให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับในในเม็ดปุ๋ยเลยนะครับซึ่งจะแตกต่างจาก เอ่อ ปุ๋ยคอกอัดเม็ดเชิงการค้าทั่วๆไปนะครับตรงนี้นะครับจะทำให้นะครับตัวจุลินทรีย์เนี่ยได้รับธาตุอาหารที่ทันเวลานะครับแล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ทันเวลาในการที่จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของพืชนะครับแล้วก็ไปควบคุมโรค รากเน่าโคนเน่านะครับหรือเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินนะครับเพื่อปกป้องให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีขึ้นครับ
ปุ๋ยชนิดนี้เหมาะกับพืชชนิดไหนบ้างครับ
ครับเอ่องานทดลองตรงนี้นะครับเราได้ทำงานวิจัยนะครับในต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ส้มโอนะครับพืชผักกลุ่มของพริกนะครับผักสลัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยคือนาข้าวก็ได้นำไปใช้ประโยชน์แล้วด้วยครับ
ครับแล้ว
เราแบ่งแยกทุเรียนไหมครับว่าเป็นพันธุ์สายไหนเป็นหมอนทองเป็นก้านยาวหรือชะนียังไงครับ
ครับเอ่องานวิจัยชุดแรกตอนนี้เราทำกับหมอนทองนะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ส่งออกเป็นหลักอยู่แล้วครับ
ในส่วนของทุเรียนพื้นที่ต่างกันแล้วอาจารย์มีข้อจำกัดตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ครับเอ่อในส่วนของทุเรียนที่มีพื้นที่ต่างกันเนี่ยนะครับข้อจำกัดของเราเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของปริมาณการใช้นะครับอย่างที่นำเรียนนะครับว่าถ้าพื้นที่ที่ค่อนข้างประสบปัญหาหนักหน่อยนะครับดินไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุนะครับเราต้องใช้ถึงสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าเกิดว่าพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมีอินทรีย์วัตถุสม่ำเสมอนะครับมีปริมาณที่เพียงพอนะครับเราใช้แค่หนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็ในเรื่องของความถี่นะครับก็จะขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วยครับถ้าพื้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ก็จะเพิ่มความถี่การใช้ไปอีกครับซึ่งปุ๋ยเนี่ยนะครับเรามีอายุการใช้งานนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนได้เลยนะครับ
อยากจะให้น้องๆนักวิจัยพูดถึงความยากของงานชิ้นนี้ครับว่ามันยากที่ตรงไหน
อ่าก็จะยากตรงการคัดเลือกสายพันธุ์ตัวจุลินทรีย์ที่อ่าเหมาะสมกับอ่าตัวที่ที่จะเป็นเชื้อปฏิปักษ์อะครับเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ก็จะมีหลายชนิดที่มีความสามารถในการจัดการกับโรคตัวนี้แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับกว่ากว่าที่จะได้ตัวที่ดีที่สุดมาก็พอยากพอสมควรครับ
แล้วน้องผู้หญิงอะ
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เชื้อแต่ละเชื้อนะคะมันก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันด้วยค่ะ โดยเราก็ต้องคัดเลือกแล้วก็หาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่เชื้อให้ได้ด้วยค่ะเพราะว่าเชื้อ จุลินทรีย์ค่อนข้างที่จะแบบ อยู่ในธรรมชาติ ได้ได้ดีค่ะ
โอเค ครับสำหรับผมก็ผมคิดว่าในส่วนของการทำปุ๋ยคอกอะครับที่จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์ตัวเนี้ยเข้าไปอยู่ในปุ๋ยคอกได้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราต้องศึกษาวิจัยครับว่าสูตรอาหารตัวไหนที่เหมาะสมเอ่อสภาวะไหนที่เหมาะสมความชื้นไหนที่เหมาะสมเนี่ยครับแล้วก็การสกัดเซลลูโลสเนาะที่เป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ตัวเนี้ยครับก็ค่อนข้างจะลำบากแต่ว่าเราก็ทำมันสำเร็จจนได้เนี่ยครับ ครับผม
อาจารย์คะอนาคตจะเป็นยังไงคะสำหรับปุ๋ยชนิดนี้ค่ะ
ครับสำหรับอนาคตนะครับก็จะชวนน้องๆครับในทำในเรื่องของมาตรฐานนะครับให้ทำให้ปุ๋ยคอกตัวนี้ผ่านมาตรฐานนะครับแล้วก็จะชวนนะครับกันออกสู่เชิงพาณิชย์ให้ได้ครับ
มีโอกาสที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรเขานำไปใช้เองผลิตเองได้ไหมครับ
ครับตรงนี้เราทำอยู่สม่ำเสมอนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในชุมชนนะครับการนำไปประยุกต์ใช้อย่างง่ายเช่นการนำไปพ่นในคอกสัตว์นะครับเพื่อให้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยครับอยู่กับมูลสัตว์เลยนะครับพอนำปุ๋ยหรือนำมูลสัตว์ออกจากคอกเนี่ยครับก็นำมาบ่มเอาไว้สักหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็นำไปใช้ได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยที่เกษตรกรสามารถทำได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ